มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับในเช้าของ วันศุกร์แห่งชาติวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เดือนแห่งความรักด้วยนะเดือนกุมภาพันธ์นี้ฮะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แต่ว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้ไม่ใช่ความสุขแล้วครับกลายเป็นความทุกข์และก็เคยเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าขณะเดียวกัน ดูเหมือนว่า เราเองก็ไม่ได้ถอดบทเรียนนะครับ จากเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของแก๊งตกทองครับนี่ ซึ่งตอนนี้ทางด้านตำรวจเองก็มีการออกคลิปเตือนพี่น้องป้องปายนะครับให้ระมัดระวังภัยที่จะเกิดขึ้นกับทางด้าน คนร้ายนะครับเจ็ดรูปแบบด้วยกันครับและก็หนึ่งในเจ็ดรูปแบบหนึ่งในเจ็ดรูปแบบก็คือแก๊งตกทองครับ จากทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์บอกว่ารู้ตัวอีกทีก็สูญไปแล้ว สี่แสน ครับ แม่เหมือนเพลงของพี่แจ้ดนุพลแก้วกาญนะครับ เมื่อรู้สึกตัวก็สิทธิ์อ่าก็สุดจะฟื้นนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เตือนภัยสาวครับเดินตลาดนัดถูกแก๊งตกทองทำทีเป็นกระเป๋าหายโดนป้ายยารู้ตัวอีกทีสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองสร้อยข้อมือเงินสดหายเกลี้ยงมูลค่ารวมแล้ว สี่แสน บาทบู๊ยแล้วไปตลาดแล้วยังคือพกพาไปหลายตายแท้ ขณะที่ขอเช็คกล้องวงจรปิดพบเสียมานานนับปีแน่เป็นอย่างนี้ซะด้วยครับนะ พอกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดเอาไว้หาพระแสงด้ามยาวอะไรทีนี้ครับเสียแล้วก็ไม่ซ่อมแซมนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่สามกุมภาพันธ์สมาชิกผู้ใช้ Facebook มีชื่อว่า น่าจะเป็น นิดมนนะฮะหนูนิซ่านะครับได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเรามีเรื่องเตือนผู้ซื้อของในตลาดนัดช่องพรานครับเมื่อวานนี้เราโดนป้ายยาเอาทองไปเกือบสามบาทเงินสดอีกกว่า ห้าพัน และที่สำคัญคือพระเลี่ยมทองครับมีมูลค่ากว่า สามแสน บาทบุ้ยครับ ทีนี้พอเราไปแจ้งความดูที่เกิดเหตุจะดูกล้องวงจรปิดสรุปว่ากล้องเสียครับตำรวจถามพูดได้เพียงคำเดียวว่ากล้องเสีย เราไปซื้อของตลาดนัดมาเป็นลูกค้าแทบทุกนัดนะครับ น่าจะให้ความสำคัญกับลูกค้าบ้าง เราไม่ได้มาขอชดใช้ให้เรานะแต่ว่าน่าจะทำกล้องให้ดีครับเพื่อที่จะสามารถช่วยลูกค้าที่จับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดได้อีกส่วนหนึ่งครับนี่เป็นข้อความจาก Facebook พอพอมีหัวข้อข่าวอย่างนี้นะครับทางด้าน ทางด้านนักข่าวสาย Facebook นะครับ แต่ก่อนนี้เขามีนักข่าวสายสภานะครับนักข่าวสายทำเนียบนะครับตอนนี้เขามีนักข่าวสาย Facebook ครับวันๆไม่ต้องทำอะไรฮะตะเวนหาข่าวจาก Facebook ของบุคคลต่างๆพอเห็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ส่งนักข่าวไปนะครับหาผู้ที่เป็นแหล่งต้นต่อที่นี่ครับของแหล่งข่าว หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของ Daily News ก็ติดต่อไปยังเจ้าของ Facebook ชื่อว่านางสาวนิรมนกินลานะครับไม่ใช่กินลาบนะ อายุสามสิบห้าปีอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่ห้าตำบลชำแระนะครับอำเภอโพธารามครับจังหวัดราชบุรีถ้าเผื่อคนบุรีเขาเรียกถ้าเผื่อเป็นชาวราชบุรีเขาเรียกว่าราชรีนะฮะเขาเรียกว่าโอ้ชาวราชรีครับผม เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเดินทางไปยังบ้านผู้เสียหายครับอ่ะเราไปดูนะฮะทางด้านผู้เสียหายครับหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับโดนป้ายยานี่ครับนี่คนนี้ครับนะฮะคนนี้ เป็นผู้เสียหายนะฮะ อายุก็ไม่น้อยนะสามสิบกว่าปีแล้วเป็นถือว่าเป็นสาวใหญ่แล้วครับผมเป็นสาวใหญ่นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งในการ อ่ะโอเคครับ ก็เดินทางไปโดยทางด้านนางสาวนฤมลนะครับก็เล่าว่าเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสี่โมงเย็นตนเองก็ได้เดินไปตลาดนัดนะครับระหว่างเดินซื้อของอยู่นั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีประมาณนี้แหละนะครับเดินเข้ามาหาตน แล้วก็สอบถามว่านางนางนางเห็นกระเป๋าเงินเอื่อยบ่ท่านแน่ถามหาครับตกแถวหน้าร้านขายแฟรนไชส์ ตนก็บอกว่าบ่เห็นแล้วไรเอื้อยว่าท่านบ่เห็นว่าท่าน ต่อมาก็มีหญิงสาววัยกลางคนอีกหนึ่งคนครับผิวเหลืองรูปร่างท้วม เดินมาหาตนพร้อมกับบอกว่าพร้อมกับบอกว่าผู้หญิงอ่าผู้หญิงคนแรกว่าน้องคนนี้ไม่ได้เก็บกระเป๋าไปแต่ว่าเป็นคนอีกคนที่เป็นหญิงที่สะพายกระเป๋าที่หัวไหล่คนนั้นเป็นคนที่เก็บได้ครับ ก็เลยทำให้คนร้ายขับเดินจากไปส่วนคนร้ายรายที่สองก็ได้เข้ามากอดตนและก็มาเกาะแขนตน พร้อมกับพูดบอกว่าเขาทำ เขาจำหน้าคนที่เก็บกระเป๋าได้เราไปช่วยกันเดินตามหาก็แล้วกันนะครับสงสารคนที่ทำกระเป๋าหาย และจู่ๆครับคนร้ายคนที่สองก็บอกว่านี่ไง คนที่เก็บกระเป๋าได้นะครับ คนร้ายคนที่สองก็ไปถามคนที่สาม น้องหรือเปล่าที่เก็บกระเป๋าได้ คนที่สามก็ตอบว่าใช่ว่างั้นครับบอกว่าใช่จากนั้นคนร้ายทั้งสองคนก็ชวนตนครับเดินตามหาเจ้าของกระเป๋าตนก็บอกว่า ถ้าเพื่อจะเดินเดินตามหานี่เขือกเวียกเนาะสีเวลาหลายเอาจังสี่ดีบอสันไปประกาศหาเลยว่าสัน แต่ว่าคนร้ายทั้งสองคนบอกว่า ไปตลาดนัดแล้วกลัวว่าเขาจะเก็บเอาไว้เองครับ และก็ช่วงนั้นคนร้ายที่สองครับก็เกาะติดตนเองก็เดินไปไหนก็เดินเกาะไปตลอดเวลาเว้นระยะไม่นานครับตนจึงบอกว่าไม่เจอหรอก เอาไปให้ตลาดนัดแล้วก็ประกาศหาจะดีกว่าครับแต่คนร้ายก็บอกว่าบ่เอาบ่เอาหันเอาอย่างนี้ดีไหมเรามาแบ่งกันดีกว่าหารสามตนเองก็ปฏิเสธไปพร้อมกับเดินหนีครับ แต่ว่าคนร้ายคนที่สองยังมีน้ำใจครับเดินตามมาส่งตนถึงรถครับมุ้ยครับ จังหวะนั้นเองคนร้ายครับจากคนดีกลายเป็นคนร้ายครับทั้งสองคนก็พยายามดึงตนเอาไว้แล้วจู่ๆครับ ก็เอาถุงมือครับมาใส่มือตนเองไว้ตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยครับมารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็ยืนถือถุงเท้าเอาไว้ครับนะฮะ ยืนถุงเท้ายืนถือถุงเท้าเอาไว้ แล้วก็มองไปที่ข้อมือไม่พบสร้อยข้อมือครับจับที่คอสร้อยคอหายครับ พอได้สติตนเองก็เปิด ถุงเท้าดูคิดว่าเป็นทองแต่สรุปว่าเป็นเงินเหรียญบาทครับ จากนั้นตนเองก็เลยมาแจ้งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของตลาดนัดบอกว่ากล้องเสียจึงเข้าแจ้งความนะครับส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปก็มีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทพระเลี่ยมทองกรอบทองหนักหนึ่งสลึงสร้อยข้อมือหนึ่งบาทแหวนหนึ่งสลึงหนึ่งวงเงินสดอีก ห้าพัน บาทหายไปด้วยครับนะครับแต่ว่าที่น่าเสียดายมากครับคือพระครับ พระเพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่รอดแน่หลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนสมุทรสาครครับ รุ่นแจกแม่ครัวตั้งแต่นู้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มูลค่าของพระเคยมีคนมาติดต่อขอเช่าในราคาโทษนะคุณพร สามแสนเลยนะ สามแสนเลยนะฮะ พระรอดนี่ครับมีคนมาติดต่อขอเช่าพอเป็นของแท้หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนสมุทรสาครรุ่นแจกแม่ครัวครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขอเช่าในราคา สามแสน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อรวมพระเข้าไปด้วยดิ มูลค่ารวมแล้วกว่า สี่แสน บาทครับที่คนร้ายแก๊งตกทองมาป้ายยาหลอกเอาไปครับนี่นางสาวนรมนว่าครับ ในขณะเดียวกันทางด้านพันตำรวจเอกณัฐพิพัฒนาสวัสดิ์ครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเขาดินก็บอกว่าในส่วนของผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความที่โรงพักแล้วก็ได้ให้ฝ่ายสอบสวนพาผู้เสียหายไปที่เกิดเหตุซึ่งทางวัดแจ้งมาว่ากล้องวงจรปิดเสียมาหนึ่งปีแล้ว ในส่วนของชุดสืบสวนจะเร่งดำเนินการดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางและก็ประสานไปยังโรงพักใกล้เคียงที่เคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกันนี่แหละเพื่อประสานขอรูปคนร้ายมาให้ผู้เสียหายชี้ตัวว่าใช่รายเดียวกันหรือไม่ ในส่วนของการป้องกันตนนะฮะตอนนี้ตนเองก็ให้เจ้าหน้าที่ออกประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านที่เดินตลาดนัดได้เฝ้าระวังและก็ส่งชุดสอบสวนนอกเครื่องแบบ ลงตลาดนัดครับเพื่อปะปนไปกับประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดเพื่อเฝ้าระวังเหตุครับนี่ก็ฝากเตือนที่นี่ครับฝากเตือนพี่น้องป้องปาย ในขณะเดียวกันทางด้านตำรวจเองครับเขาเองก็ได้มีการทำคลิป เรื่องราวของการเฝ้าเตือนระวังภัยจากคนร้ายครับ มีทั้งหมดเจ็ดภัยด้วยกันครับอ่ะลองฟังลองฟังดูนะครับแล้วก็หนึ่งในเจ็ดนั้นก็คือแก๊งตกทองนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับจากทางด้านคลิป เป็นการทำคลิปของตำรวจนะครับเตือนแต่บังเอิญว่าเกรงว่าจะเป็นการละเมิด นะฮะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าเขาโพสต์ลงใน YouTube นะครับ เขาโพสต์ลงใน YouTube ก็คงจะลำบากนิดหนึ่งฮะเอาเป็นว่าฟังเสียงฟังเสียงผมเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ตำรวจทำคลิปเตือนภัยระวังมิจฉาชีพหลายรูปแบบไม่อยากตกเป็นเหยื่อต้องดูครับ แม้ถ้าเผื่อเปิดไปนี่มันจะเหมาะหรือเปล่าล่ะถ้าเผื่อเปิดไปเกรงว่าจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โดยเมื่อวานนี้ครับรายงานข่าวแจ้งว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำการประชาสัมพันธ์จัดทำคลิปโฆษณา เตือนภัยมิจฉาชีพเจ็ดตอนโดยพบโดยให้บริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัดเป็นผู้ผลิตรายการและก็ให้สถานีโทรทัศน์ตำรวจแห่งชาติหรือว่า Police ที วี ครับเป็นผู้ผลิตคลิปโฆษณาสำหรับโฆษณาดังกล่าวมีทั้งหมดเจ็ดตอนตอนละหนึ่งนาทีครับ ตอนที่หนึ่งครับเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพลักทรัพย์ ของในบ้านหรือว่าร้านค้าห้องแถวเป็นการอธิบายถึงการป้องกันที่อยู่อาศัยแบบผิดวิธีครับอย่างเช่นกุญแจที่ล็อกประตูหน้าบ้านครับการติดป้ายที่หน้าประตูบอกว่าไม่อยู่บ้านแน่บอกคนร้ายบอกว่าไม่อยู่บ้านนะครับและก็การซ่อนกุญแจไว้ที่กระถางต้นไม้ครับคนร้ายอาศัยวิธีดังกล่าวนี้เข้าไปงัดเอาทรัพย์สินภายในบ้านได้ครับโดยแนะนำให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดครับและก็ผูกมิตรกับเพื่อนบ้านอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านนะครับและก็เปิดเปิดไฟในอาคารบ้างควรคำนึงเสมอว่าในยามวิกาลย่อมมีคนล็อก ย่อมมีคนล็อกประตูให้สนิทรวมทั้งการโรยหินกรวดเอาไว้รอบบ้านหรือมุมอับ เพื่อให้ได้ยินเสียงกรอบแกรบเวลาที่คนร้ายเข้ามาครับและก็เลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวเพื่อได้ยินเสียงเห่าหรือว่าเสียงร้องเวลาเกิดความผิดปกติภายในบ้านครับนอกจากนี้ในช่วงเทศกาลหากเราเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้ฝากบ้านไว้กับโจเออฝากบ้านไว้กับตำรวจอีกทางหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับนี่เป็นการป้องตอนที่หนึ่งนะครับมิจฉาชีพลักทรัพย์ภายในบ้านหรือว่าร้านค้าห้องแถว ตอนที่สองครับเป็นภัยจากการโดยสารรถแท็กซี่และก็รถตู้ครับก็เป็นการอธิบายถึงการป้องกันตัวเองเมื่ออยู่บนรถโดยสารสาธารณะครับโดยเฉพาะรถตู้และรถแท็กซี่ให้จดจำคนขับเอาไว้ครับและก็ระมัดระวังสิ่งของมีค่าเมื่อต้องเดินทางไกลควรจะบอกเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิด ส่วนสุภาพสตรีนะครับเวลานั่งแท็กซี่ให้นั่งเบาะ ขวาครับเพื่อไม่ให้เป็นจุดสายตาของคนขับแล้วก็ระมัดระวังการนั่งครับจะไปนั่งแหวกขานะครับเพราะว่าถ้าเผื่อนั่งแหวกขามันเป็นการท้าทายเสี่ยงต่อการถูกคุกคามทางเพศครับนะครับ ยิ่งถ้าเผื่อแต่งตัวไม่ หวงเนื้อหวงตัวด้วยและนั่งแหวกขาด้วยครับยิ่งอันตรายนะครับทำให้คนคนขับนี้อาจจะเผลอเบลอรถอาจจะชนกันหรือว่าอาจจะต้องการคุกคามทางเพศครับ แล้วก็ถ้าเผื่อง่วงนอนหรือว่าเวียนหัวให้หลีกเลี่ยงการหลับบนแท็กซี่ครับและถ้าเผื่อเห็นท่าไม่ดีครับให้เปิดประตูออกจากท่านั้นครับลงจากรถโดยเร็วครับนี่เป็นคำเตือนจากตำรวจครับ ตอนที่สามครับเป็นการลักทรัพย์ในที่สาธารณะครับ เป็นการเตือนภัยให้ระวังทรัพย์สินส่วนตัวอย่าอยู่ในที่เปลี่ยว ถอดหูฟังเพราะว่ามิจฉาชีพต้องการโทรศัพท์ราคาแพงและก็เมื่อจอดรถแล้วกลับ มาพบว่ามีกระดาษแปะอยู่ที่ท้ายรถอย่าเพิ่งลงมาแกะนะครับให้ขับรถออกไปก่อนครับเพราะว่าเป็นกลอุบายของคนร้ายที่ต้องการบังสายตาและก็อาศัยจังหวะของเจ้าของรถลงไปแกะกระดาษเข้าไปโจรกรรมรถครับและก็ระมัดระวังกระเป๋าสะพายให้อุ้มกระเป๋าแทนที่จะสะพายในที่เปลี่ยวครับเพราะว่าคนร้ายถ้าเผื่อสะพายนี่แย่งชิงได้ง่ายควรจะมีทรัพย์สินภายที่มีค่าในรถ คือควรเก็บทรัพย์สินที่มีค่าในรถอย่างมิดชิดอย่าวางไว้ที่เบาะหลังครับเพราะเป็นการล่อสายตาคนร้ายที่จะทุบกระจกเอาทรัพย์สินนั้นไปตั้งสติเมื่อกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม อย่าคุยกับคนแปลกหน้าถึงแม้ว่าเขาจะหน้าตาดีครับนี่ เตือนไว้ก่อน ตอนที่สี่ครับเตือนภัยเรื่องของการป้องกันมอเตอร์ไซค์หายครับ เมื่อจอดรถจักรยานยนต์ในที่สาธารณะให้ล็อกคอทุกครั้งครับ ไม่เสียบกุญแจทิ้งไว้ ไม่จอดรถในที่ลับตาและก็มีระบบของการรักษาความปลอดภัยที่ดีอย่างเช่นมีกล้องวงจรปิดมีรปภ.และก็มีระบบของการรับบัตรจอดรถโดยลดโอกาสลดโอกาสเสี่ยงของการถูกโจรกรรมรถจักรยานยนต์และที่สำคัญคือ เขาจะขโมยรถจักรยานยนต์ที่มีออเดอร์เป็นรถที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดนะครับโอกาสจะสูญหายก็มากครับ ตอนที่ห้าภัยจากอินเทอร์เน็ตครับ Social Trade Crime นะครับ <coughs> เป็นการเตือนภัยจากอินเทอร์เน็ตครับอย่างเช่นการซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็ได้ของปลอมการแฮ็ก Facebook หรือว่าการทักขอยืมเงินโดยโดยสวมรอยเป็นคนที่เรารู้จักครับการนัดผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ตแล้วฝ่ายหญิงบอกเพื่อนมิจฉาชีพให้เข้ามาแบล็กเมล์ครับเพื่อแลกกับชื่อเสียงและก็หน้าที่การงานนี่เคยเจอมาแล้วนะครับในพื้นที่อุบลเราพื้นที่ศรีสะเกษนี่มีมาแล้วครับเข้ามาติดต่อพูดคุยนะครับแล้วก็นัดเราไปที่รีสอร์ทครับทางนี้ก็ตกเป็นเหยื่อครับเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพิ่งกำลังจะแก้ผ้าครับทางนั้นบุกเข้ามาชาร์จแล้วหาว่าล่อลวงข่มขืนครับ แล้วก็มีการแบล็กเมล์นะครับนี่มีมาแล้วครับในพื้นที่ของอุบลศรีสะเกษนี่ครับ ต้องสูญเสียเงินนับแสนเลยครับ หรือว่าการหลอกลวงใบหน้าที่แท้จริงและก็ลวงนัดหมายเหยื่อเพื่อทำมิดีมิร้ายครับแนะนำให้ตรวจสอบก่อนอย่าหลงเชื่อข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ตอนที่หกภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับจากความโลภและก็การข่มขู่ให้เกิดความกลัวครับหลงเชื่อตกใจขาดสติถึงมีจะถึงแม้ว่าจะมีสตังค์ครับและก็ความรู้เท่าไม่ถึงการครับเป็นสาเหตุให้เงินในบัญชีธนาคารที่สั่งสมมาชั่วชีวิตหายเกลี้ยงในพริบตาครับและก็ถูกหลอกให้โอนเงินแนะนำให้มีสติอย่าเชื่อง่ายหวงข้อมูลและก็ตรวจตรวจเตือนอยู่เป็นระยะระยะครับ และสุดท้ายก็คือแก๊งตกทองครับต้มตุ๋นครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากความโลภของผู้หลงกลเนี่ยครับเป็นเหยื่อครับความโลภเป็นหลักเลยครับมิจฉาชีพส่วนใหญ่ก็จะทำทำกันตั้งแต่สองคนสามคนขึ้นไปแล้วครับแกล้งทำเป็นสร้อยคอทองคำตกเมื่อเหยื่อเก็บทองได้ก็จะมีอีกคนนึงมาตีสนิทแลกสร้อยคอทองคำหรือเมื่อหลงกล แลกสร้อยคอทองคำแล้วก็นำทองคำไปขึ้นเงินอาจจะถูกสอบสวนอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคนร้ายทำทีเป็นแกล้ง สร้อยคอทองคำมาขายครับและก็แกล้งสับเปลี่ยนสร้อยคอทองคำปลอมเมื่อเผลอทำให้ร้านทองนี้สูญเสียทั้งเงินสูญเสียทั้งทองคำครับ และก็อันหนึ่งนะครับ สำหรับการทำคลิปโฆษณานะครับดังกล่าวนี้ตรวจสอบว่าพบว่ามีการผลิตขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะครับนี่ทางด้านตำรวจเองเขาก็ทำคลิปออกมาเตือนนะครับกับพี่น้องป้องป่ายครับนะฮะต้องระมัดระวังเดี๋ยวนี้ภัยมา หลายรูปแบบตอนนี้ครับต้องระวังตัวครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่ มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะครับทางด้านอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่านะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและก็มี ลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีการรับอัปเกรดรถของคุณครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ ล่าสุดนี้อุบลสวิตให้บริการเป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็น แบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยไปได้เลยนะครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ